สบายดีพ่อพี่น้องสวัสดี FC ทุกคนเว้ยมื้อนี้ก็พอกันตอนเช้าๆเนาะมื้อนี้สาวสุขสิไปขุดขุมกับโพดเนาะเมื่อวานนี้ผิดหวัง <laughs> เมื่อวานนี้บ่ได้ไปว่าซะมื้อนี้สาวสุขสิไปเนาะ
เอาแม่มุก
อ๋อสิหอบหมุหอบหมานอีกอัน มีปุ่งเสียว กระตาบ่ บ่รู้บ่รู้ พอสิ อีพ่อแล้วสิไปไสซะ ไปกับแม่ญี่ปุ่นเนาะ ไปขุดคุ้มปลูกกระโพดพี่น้องมื้อนี้ โอ้แม่ญี่ปุ่นสิเอาหมูใส่กระสอบอีก <laughs> อัดคลิปอัดคลิป ปะ เขาจะไปกันเลยนะฮะ นี่เขาก็แบกอะไรมานุงตุงนิง <laughs> อะไรทำไมนะฮะ <laughs> ไปทางไหนทางนอกไหม ทางไหนเนาะ สบายดีพี่น้อง
พี่น้อง
<laughs> แม่หอบอะนะหอบหมุงจะเอาออกไปยังหมุง
บ่กลางบ่
เออ <laughs> จะปูกระโปงใกล้ไปตอนกินเบิด <laughs> ไปทุกคน <laughs> อย่างก็ไปญี่ปุ่นก็จนว่าเอื่อยของอะ <laughs> อย่างแคบทางเขาบอกว่า ไปคุดอันไปกันนะคุดคุ้มกระโพดกัน
ตามเขาแน่อีหยังแน่เพราะได้ย่างน้ำมันน่ะ
ไปก็ไปญี่ปุ่น เอื่อยกับน้อง เอื่อยกับน้อง
ผมบอกว่าใครนี่ได้อเฮ้ย เรานี่ก็ยังได้นอนเบิดมือ เขาแก้วก็ว่าไม่กูกินอีกได้อทุก
เท่าแก้วเขาก็มาเอา
ชาวท่านได้จะก็ได้นอน
มีญี่ปุ่นฟังเพลงไปน้ำทาง เริ่มดีขนาด
ไฟแน่แล้วเขาก็บ่ได้อายนอนเบิดคืน จักเนี่ยนี่คือแต่ห้องเด้
มาเลี้ยงงูบัดนี้ เลี้ยงงูเลี้ยงงู <laughs> เลี้ยงงู <laughs> อยากกินงู อะไร จะเสียยังเลยดิวะ โอ้เพลงเจ้านะจะมาหมวนเถอะดิ มาฮุบเผือกให้งัวก่อนเนาะ คุณนะยำเป็นตะเสียบดี <laughs> ของัวมาญี่ปุ่น
มาหัวตัวนี้เต็มท้องเลย จะได้หรอ
มันเป็นยังก่อนแม่
นี่นะ
เอาจะมาผูกมันคือตัวน้อยๆกันเลย
เต็มท้องอีดี
ให้เรามาซักยามันก็ซักได้เนาะสันเนาะ บ่แม่
แค่นี้ก็เรียกคุณเนี่ยเพิ่น มันมีสาว
ตัวนี้ง่วงมันทะกงมันนี่
กินได้เพิ่นกระโดดหัวเพะ
นี่เขาตักเต็มแต่ว่าอันนี้แม่เจ้าบ่ค่อยตักบ่เต็มโอ้ น้ำมีอยู่ข้องสิถือกับขู่ไปตักอยู่น้อง <laughs> ทนาย มาทุกคนเราสิมาขุดกันเลยนะฮะ มาฮอดแล้วนะฮะเห็นอยู่เลยเนาะ <laughs> สิได้ปลูกกระโพดอยู่ คุณโดนนะแม่เนาะ
พวกมาไทยหันปิดหูเนาะ
อู้เอาแนวนี้เลยนะ เขายังบ่ทันไปซื้อแน่กระโพดดอกพี่น้องเอ้ย
พูดไก่ได้ที่มันห่มมันบ่เห็นบ่นี่เด่นนี่บ่คุก
เอามันไกลแล้วกันยับมาผิดที่สุด ยับมาเลยนะทุกคน เกาะเขาจะมาเงียงสลังแงงเนี่ย มันจะได้ยินเสียงเขาไหมล่ะ สามเถื่อยับไปนั่นยังบ่ได้ขุดอยู่ เออได้อยู่ <laughs> โอ้ยเกิบสิขาดมั้ง ไม่นะ มันจะไม่เป็นแบบนั้นนะ เสียมกับโอ้ยเสียมแขวเหียน ภาษาสุกสิปลูกกระโพดพี่น้อง จะได้กินไหม คมคันแนวคมก็คือสิคมหมักกระโพดก็ได้ <laughs> หยันบ่มีแขวอยู่ หยันบ่มีน้าอีหรอก บ่ให้ยิงแขวเขา <laughs> ให้ยิง ตะกี้อีว่าปลูกกระโพดบ่ เขาว่าปลูกกระโพดบ่ให้ยิงแขวจังนั้นมันสิบ่มีใน <laughs> เสียมของอนายด้วยเสียมเพิ่น มันสูงเนาะ
อะไรนะ
พอบ่ ถามว่าที่แทนเพียงก่อน
แก่แล้วที่ตรงไหน
ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວໆຂຸມໜຶ່ງເນາະ ເຮົາຊິປົດເກີບໃສ່ເລີຍ ເຮົາຢ້ານເກີບເຮົາຂາດນະ ນະຮະ. <laughs> มันจะเห็นฉันไหมอะ ต้องปิ่นกล้องอีกนะทุกคน ต้องเห็นฉันเพราะว่าฉันเป็นตัวละครเอกนะ <laughs> อ่ะ เปื้อนกับเปื้อน ຄັນສຽມບໍ່ເປັນແນວນີ້ກໍຊິດີຢູ່ ເບິ່ງຊິໃຫ້ເບິ່ງ. ແມ່ຍາວົງເອົາສຽມໄປເລີຍນີ້ ໂຕນີ້ສຽມແມ່ຍາວົງ. ເບິ່ງສຽມນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງສຽມແດ່ ນີ້ມັນເຮັດຈັ່ງໃດນີ້ <laughs> ຂະໜາດສຽມກໍຍັງ ເຮັດຄືຂຸດຈິໂດນີ້ເວີຍ. ເອີ ບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ໄປຂຸດຈິໂດເນາະ. ມັນມີບໍ່ຍາມນີ້? ຍາມໃດເນາະ ມັນຊິບໍ່ມີຈິໂດ. ເວົ້າໄປທົ່ວທີບທະເລຫັ້ນແຫຼະ. ດີເດ້ ແຕ່ດິນມັນບໍ່ແກ່ນ. ຖ້າດິນມັນແກ່ນນີ້ ເມືອແຕ່ຂຸມແດກ. <laughs> ຢ້ານປູກໝາກຂ້າວໂພດກົກດຽວ. ປູກໄວ້ຕົ້ມກິນເອງເດ້. เอ้า โทรศัพท์เหี่ย ขุดไปด้วย เคาะเสียมไปด้วยนะคะ โอ้ มดกัดฉัน ไม่เอานะ ไม่เอามดนะคะ ไม่เอามดนะคะ <laughs> ເອົາ ເຮົາຊິເບິ່ງໃໝ່ສາກ່ອນ. มันก็จะประมาณนี้นะคะ ເອີ ເອີ ໜ້ອຍກໍຍັງດີກວ່າແຂ້ວຫ້ຽນ. ເອົາໄປເອົາສຽມກ່ອນບາດນີ້. อุ้ย เขาไม่ได้ใส่เกิบ ได้เสียมใหม่แล้วพี่น้อง ทุกคนดูเสียมนะคะ นี่เขาเรียกว่าเสียมเหรอคะ โอ้ <laughs> เสียมอะไรแบบนี้ เสียมอะไรอะ โอ้
เสียมตัวนี้ก็ขุดประมาณ 3 มื้อเนาะทุกคน <laughs> 3 นิ้ว 3 นิ้วอีหลี <laughs> เออ จิ๋วแต่แจ๋วนะ จิ๋วแต่แจ๋ว อุ๊ย แจ๋ว เออ ดีว่ะ ดีกว่าเสียมเน่าตัวนี้ โอ้ ใส่เบิดสองอันซะ <laughs> มันคุ้มค่า โอ้ มันบวมน้ำ น้ำมันไหลเข้าว่าอันนี้มันสิมาขุด โอ้ ขุมที่ 6 นะคะ เราจะรอดไหมวันนี้ งัวน้อยมาหาแม่มันแน่ค่ะ อีพ่อออกมาเอาแม่ จักหน่อยเฮาก็สิได้ไปแก้เสื้อแล้วนะ <laughs> มันเฮ็ดยากเฮาอีหลี
ມັນເປັນຫຍັງນະ? ມີປູເປັນຫຍັງເນາະ? ສ່ວນເຮົາມາຂຸດຂຸມເຂົ້າໂພດນະຮະ.
ເຫື່ອແຕກເລີຍ. ອູ້ <laughs> ຮ້ອນ. ມັນກໍຊິສຳບາຍເນາະທຸກຄົນນີ້ເດ້ ເພາະວ່າມີໜອງ ມີປຸງມາປູກຢູ່ນີ້. ກະອັນບໍ່ພໍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ດຳເອົານາຈັກໄຮ່ສອງໄຮ່ເນາະ ມີປະໄວ້. ມີປຸງກໍໄດ້ຊວນເຮົາມາປູກໝາກກະໂພດເນາະ ກໍສຳບາຍເວລາຫົດ ເພາະວ່າມັນແຄມໜອງທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ. ນີ້ໜອງທີ່ເຮົາມາແກ່ປານີ້ທຸກຄົນ ມາແກ່ປາຊິວເນາະ ມາແກ່ປາຊິວ. ຢາກຊວນພໍ່ໃຫຍ່ຫຼານແກ່ປາຄໍ່ຢູ່ໜອງຢູ່ ແຕ່ບໍ່ມີແນວແກ່ <laughs> ຈັກມື້ໄດ້ຊິຊວນລາວແກ່. ປາໂທ້ ເຫື່ອແຕກ ອຸ້ຍ ຊິມືດແທ້. ເຈົ້າໜ້າຊິໄປຂຸດຕໍ່ທຸກຄົນ ເພາະວ່າຕອນນີ້ເຮົານັ່ງເຊົາເມື່ອຍກ່ອນ. ປາໂທ້ ນ້ຳໜອງຊົງຊິເຢັນເວີຍ. ນັ່ງຕໍ່. ມີປຸງຈັກຢ່າງໄປໃສ່ພີ່ນ້ອງ ບອກວ່າຊິມາຊວນເຮົາມາຂຸດຂຸມກະໂພດ ສຸດທ້າຍສາວສຸກໄດ້ຂຸດຜູ້ດຽວ ເມື່ອຍແຮງ.
ຢູ່ຫັ້ນມັນກໍຖືກແດດຢູ່ເດ້ແມ່.
นี่คือมันถิ่มโทรศัพท์
ได้นิดนึงนะ นี่ปรุงมาเลยทุกคน จ๊ะเอ๋ โอ้ แม่ปรุงขี้กระตือเอ้ย ตัวเฮามาขุดขุมข้าวโพดผู้เดียว นี่เด้ มันก็ถืกแดดอยู่แม่เบื้องนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เบื้องนี้ก็ถี่โพดถี่โพดเนาะ ข้าวโพดถี่คือแนวนี้ไคติ เบื้องนี้ก็เอาซะจนสิขี่รถไปหด <laughs> ปังค่ะ ปังมากค่ะ ได้จักขุมเด้ เบิ่งนับเบิ่งกะ จะมาใส่แม่
เปลี่ยนตีนรถ
โอ้ เราใส่ตีนอันนั้นบ่ เอาตีนยางใส่แล้วบ่ เอาขอนั่งก่อนเนาะ จักหน่อยหนึ่ง มันฮ้อน ฮ้อนแฮงค่ะ เอาใส่รถเขาเมือบ่ อู้ จะแก่ปลาดิเนาะ แก่ปลาข่ออยู่เนาะ ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ <laughs> แต่จะคุ้มดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 35 คุ้มป้า สเปคเลยอ่ะ 35 คุ้มพ่อพี่น้อง เฮาได้ 35 คุ้ม เฮาสิไปขุดอีกเนาะ มันเป็น 40 นี่ขุดบ่นี้ก็ได้เนาะแม่เนาะ มันก็บ่ห่มปานใดดอก
เพื่อนเบิ่งล่ะเพื่อนอันนี้
เปิดฮอตบ่ อย่าเผากันแป๊บนึง ฉันนี่ขุดไปแล้วนะ ฉันจะไปขุดต่ออีกประมาณ นี่ไผก็มาบัดนี้ พอพี่น้องเฮาสิไปขุดต่อให้มันถึง 40 เนาะ มันยังหาคุ้มเนาะ เฮาสิไปขุดต่ออีกก่อน แต่ตอนนี้เฮาเมื่อยแฮงแล้ว
ฮะ
<laughs> พยาลานออกคำสั่งว่าอย่าขุดเข้ามาห่ม
เขาไม่ได้ขุดอยู่ห้องหรอก
เขาขุดอยู่กอไผ่ <laughs> พยาลานอยากขุดอยู่ห่ม อยากปลูกผักได้ไหมเอ้ย ปลูกกินได้ว่าผัก กล่องเฮาก็หิวรูปไปรูปมาอีกเนาะ เฮาสิขุดอยู่ไสล่ะมันซุ่มนี่ก็น้ำ พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ขุดคุ้มหมากกะโพดที่เฮาสิปลูกเนาะ ขุดคุ้มไว้ที่เฮาสิปลูกกะโพด <laughs> เฮาได้ 40 คุ้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาขุดไว้มื้อแลง มื้อแลงเฮาก็สิไปซื้อเอาในกะโพดหันมา แล้วก็แซ่บ่แม่ เขาแซ่อยู่ว่าในกะโพดเนาะ โอ้ เอามาปลูกโลดเนาะ เฮาซื้อในมันแล้วก็เอามาปลูกลงคุ้ม บางทีก็สิมามื้ออื่นเช้าแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปเนาะ คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้แหละทุกคน มื้อนี้เฮาออกมานากับแม่ยายปุงเนาะ แต่ว่าเฮาขุดคุ้มกะโพดผู้เดียว <laughs> แม่ยายปุงก็ไปเลาะอาบน้ำนา แม่ยายปุงมาเลาะเบิ่งนาเนาะ นาสาวสุกะพวมแล้วสองสามมื้อแหละ มื้อนี้สุกะออกมาขุดคุ้มกะโพด <laughs> แม่ยายปุงนั่งพักผ่อน เฮาก็สิได้เมือเอาทุกคนบัดนี้ คลิปนี้ก็เบิดเพียงส่ำนี้เนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดไลค์เป็นกำลังใจ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สุคือเก่าเนาะ สุกะเฮ็ดคลิปต่อไป พ้อกันคลิปหน้าเนาะทุกคน บ๊ายบาย <laughs>